ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ เราพบกันวันนี้แล้วก็มีเรื่องราวมาพูดคุยกัน แน่นอนที่สุดครับ ก็ตามที่แฟนๆรายการได้ถามกันมาทาง แอสไซ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับ อย่างท่านนี้บอกว่า ดิฉันรบกวนถามปัญหาค่ะ คือดิฉันปลูก มังคุด ไว้ในบ้าน หนึ่งต้น นะ ที่อยู่ในหมู่บ้าน ในจังหวัดนนทบุรี ปลูกมาหลายปี ต้นไม่ใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดนิ้ว เริ่มออกดอกออกผล มา หกเจ็ด ปีแล้ว ช่วงที่ออกผลมา สามปีแรก ไม่มีปัญหาอะไร นะได้ทานลูกมังคุด นะฮะ บ้าง แม้จะติดผล ไม่มาก แต่ สักสามปีมานี้ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีจะมีฝนตกลงมามาก ทำให้ลูกมังคุดเล็กๆร่วงหล่นหมด วันหนึ่งราวร่วงเป็นประมาณหนึ่งร้อยลูก จนไม่เหมือน จนไม่เหลือเลยเป็นเวลาสามปีมาแล้ว จึงอยากเรียนถามท่านอาจารย์ว่า จะมีวิธีใดที่จะช่วยชะลอไม่ให้มังคุดหลุดร่วงได้บ้าง ขอบพระคุณอาจารย์และทีมงานมาณที่นี้นะครับ อันนี้ก็จากที่แฟนรายการได้ ถามไถ่มานะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ตามที่ท่านเล่าให้ฟังมาเนี่ยนะ ก็แปลว่ามังคุดนั้น เคยติดลูกได้ผล นี่มาบอกระยะหลังเนี่ยไม่ได้ลูก ตั้งแต่ลูกเล็กๆร่วงหมด อันนี้ก็ต้องย้ำว่า เป็นไปได้ไหมครับว่า ในช่วง สองสาม ปีหลังมาเนี่ย มันจะมีฝน ตกในตอนที่มังคุดเราเริ่มติดลูกเล็กๆแล้วอยากให้ท่านดูว่า ระบบระบายน้ำเนี่ย มันดีไหมครับ ถ้าระบบระบายน้ำไม่ดี นะมีฝนตกลงมา ผิดฤดูเนี่ย แล้วน้ำมันท่วมขังแช่รากไหม นะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นในบ้านจัดสรรนะฮะ บางทีไอ้กรอบของรั้วเนี่ย ก็เป็นอุปสรรค ต่อระบบการระบายน้ำก็อาจจะทำให้การระบายน้ำไม่ดี น้ำก็อาจจะท่วมคำว่าท่วมหมายถึงน้ำแช่ราก นะครับแล้วก็เลยทำให้ระบบการส่งอาหาร ธาตุอาหารที่จะขึ้นไปเลี้ยงลูกเนี่ยมันสะดุด นะครับเมื่อไม่มีอาหารไปเลี้ยงมันก็สลัด ลูกทิ้ง นี่เพราะฉะนั้นปกติเวลาเราเห็น ผลเล็กๆติดเนี่ยนะฮะ แต่อย่างมังคุดเนี่ยผมเข้าใจว่ามันติดผลแล้ว นะครับ ปกติเวลาที่ผลไม้ติดผล นะถ้ามัน ร่วง มันก็มักจะเกิดจากกรณีว่าหนึ่ง การผสม ไม่สมบูรณ์แบบ สอง ก็คือว่าการให้น้ำมาก โดยเราไม่ได้ตั้งใจ นะครับแล้วน้ำแช่รากทำให้ระบบรากดูดธาตุอาหารเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงไม่ได้ ก็จะสลัดลูกทิ้ง หรือการปล่อยให้ขาดน้ำ ขาดน้ำเนี่ย มันก็จะนำมาซึ่งการขาดธาตุอาหารไปด้วยในตัวเพราะว่าไม่มีน้ำไปละลายธาตุอาหารให้กับ ผลผลิตของเรา นะครับเพราะฉะนั้นการขาดน้ำ หรือน้ำมากเกินไปทำให้รากเนี่ยนำธาตุอาหารไปหล่อเลี้ยงไม่ได้ ก็จะสลัดลูกทิ้ง นะครับแบบนี้อันนี้ก็เป็นสภาพนะทีนี้ท่านก็ลองฟังดูแล้วก็ ก็ลองไปพิจารณาว่าเหตุมันเกิดจากอะไรแต่โดยปกตินะครับมาตรฐาน ผลไม้ทุกชนิด เวลาเริ่มติดลูก ติดผลแล้วหลังจากผสมเกสรติดลูกแล้วเนี่ย นะฮะ เราจะต้องมีน้ำกับปุ๋ย ปุ๋ยที่เราใส่เราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สามตัว นะฮะหรือสูตรอะไรก็ได้ตัวเลขเท่ากันเนี่ยนะครับ รอบๆทรงพุ่ม แล้วก็รดน้ำ และน้ำต้องไม่ขาดปุ๋ยต้องไม่ขาด นะครับแต่ในกรณีต้นเล็ก ต้นไม่สมบูรณ์ แล้วติดลูกเยอะ ก็มีบ้างเหมือนกันครับที่ถ้าต้นแม่เลี้ยงลูกไม่ไหวก็จะสลัดลูกส่วนเกินเนี่ยให้ร่วงหล่นลงไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ท่านได้ ถามไถ่กันมานะครับ คราวนี้เราไปอีกคำถามหนึ่งครับ อีกคำถามหนึ่งจากแฟนรายการบอกว่า รบกวน เรื่องการแตกของมะม่วงคือ ตอนนี้มะม่วงต้นที่มีลูก หยุดการฉีดยาเคมีทุกชนิด ได้ประมาณเจ็ดวัน เพราะจะทยอยขาย ปรากฏว่าเจอฝนตก เมื่อ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภา นะและกลางวันก็แดดแรงร้อน สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ทำให้ผลมะม่วงที่จะเก็บขายแตกเป็นลักษณะดังภาพนะครับภาพที่ท่านส่งมาก็ มะม่วงแตกตรงอกของมะม่วงนะตั้งแต่ ขั้วผล มาจนกระทั่ง ปลายผลเลย นะครับแต่ละลูกจะมีน้ำหนัก ตั้งแต่ห้าขีดขึ้นไป จนถึงแปดขีดเลยจะเรียนถามว่าสาเหตุเกิดจากเชื้อรา ยังมีอยู่ในในต้นหรือเกิดจากแมลงวันทองคะ แต่จากที่ ต้นมะม่วงจะมีเป็นดวงดวงขาวๆไม่ทราบว่าคือราหรือเปล่า อันนั้นก็ไปเห็นที่ลำต้นนะครับ คืออย่างนี้นะฮะ อาการแตกอย่างที่ส่งภาพมาให้ดูเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเชื้อรา ไม่เกี่ยวกับแมลงวันทอง แมลงวันทองไม่ทำให้ลูกแตก นะฮะ ไม่ทำให้ลูกแตกแต่แมลงวันทองทำให้ผลเน่าข้างใน นะฮะข้างในจะเจอตัวหนอนนะครับนั่นคือแมลงวันทอง ส่วนถ้าเป็นเชื้อรา สมมติว่าเป็น แอนแทรคโนส มันจะต้องมีจุดดำ ที่ผลซะก่อน แล้วหลังจากนั้นอาจจะเกิดรอยแตกตามนั้นได้ แต่ในกรณีที่ผลที่ผมดูนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นอาการที่แตกนี้เกิดจากอิทธิพลของฝนตก หลงฤดู นะครับ นะเกิดจากฝนตกหลงฤดู เพราะว่าถ้ายิ่งเรามีการงดน้ำ แล้วก็หยุดน้ำตอนนั้นจะตั้งเราจะเก็บเกี่ยวเพื่อจะทำคุณภาพ ปกติผลไม้นี่เวลาเราใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะทำคุณภาพเราก็มักจะใส่ปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะสิบสี่ สิบสี่ สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ จะมีการหยุดการให้น้ำ สักประมาณ สี่ห้า วัน นะทีนี้ถ้าไปแจ็คพอตเจอช่วงนั้นฝนตกลงมาในขณะที่เราเริ่มงดน้ำไปแล้ว นะ อย่างนี้ มันก็จะทำให้เท่ากับว่าเหมือนขาดน้ำแล้วน้ำมาแบบโครมครามอย่างนี้ลูกแตกได้ครับ นะแล้วก็ ท่านไม่ได้บอกพันธุ์มาว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่พันธุ์ที่ลูกจะแตกง่ายมาก นะครับ ก็คือ พันธุ์ฟ้าลั่น นะครับ ก็เคยคุยกันเล่นๆกับชาวสวนมะม่วง บอกอาจารย์ไอ้ฟ้าลั่นนี่นะ บางทีนะ จะเอามีดมาปอกแค่จะหลดมีดมันแตกเพ้เลยนะ <laughs> ก็แซวกัน นะครับฟ้าลั่นจะเป็นพันธุ์ที่ผลแตกได้ง่ายมาก นะฮะเขาก็เลยตั้งชื่อพันธุ์นี้ว่า ฟ้าลั่น ก็คืออาการที่ลูกมันแตกนั่นเอง นะครับอ่าก็ขอให้แฟนรายการท่านนี้ลองพิจารณาดูนะครับ นะฮะอันนี้ก็ ผิวผมดูภาพขยายนะฮะ ผิวผลนั้นก็จะมี สภาพ มีเพลี้ยไฟอยู่บ้าง เล็กน้อย นะครับที่เห็นเป็นสะเก็ดสะเก็ด จะมีเพลี้ยไฟเข้ามาทำลายแต่ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากเรื่อง ระบบน้ำเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ แอทไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน